สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนะคะ ตัวไอรินเองก็ต้องขออนุญาตชาวราศีกรกฎทุกท่าน ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชาเทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านนะคะ รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วย ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคต เพื่อที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมไอรินไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นบางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่เกิดขึ้นกับคุณนะ คุณก็รับเอาไปนะคะ ถือซะว่าเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ ก็ถือซะว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณค่ะ ขอดูตัวตนของชาวราศีกรกฎนะ ณ ช่วงเวลานี้นะคะ คุณเป็นอย่างไรคะ 1-30 เมษายน ตัวตนดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างค่ะ ไอรินมีความรู้สึกว่าณช่วงเวลานี้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะ ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกนิ่งเฉยนะคะ ไม่ค่อยสะทกสะท้านกับอะไรมากมายนะ เป็นคนที่แบบ มีเขาเรียกว่ามีความคิดมีความรู้สึกที่อยากที่จะโฟกัสที่ตัวเองนะคะ อันนี้ก็นิ่ง นี่ก็นิ่ง นี่คือแบบ ตอนนี้คุณเป็นคนที่แบบเหมือน อยากอยู่กับตัวเองมากๆนะคะ บางผู้บางคนอาจจะเป็นไปได้จะมีโชคลาภนะ เพราะว่า King of Pentacles ขึ้นในตัวตนของคุณณช่วงเวลานี้นะคะ งานใหญ่ๆ เงินก้อนใหญ่ๆ มีโอกาสที่คุณจะได้รับนะ หรือคุณอาจจะต้องแบบเหมือนใจเย็นรอคอยเงินก้อนใหญ่อีกนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเป็นความนิ่งเงียบ ถ้าไม่ได้รับเงินก้อนใหญ่ก็รออีกหน่อยนะคะ มีโอกาสที่จะได้สูงมากๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเหมือนคุณไม่กระตกกระตากไม่ทำอะไรมากมายนะคะ เหมือนแบบอยู่เฉยๆเงินก็เข้ามานะคะ อยู่เฉยๆก็มีคนมามอบโอกาสดีๆให้กับคุณนะ ไอรินมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ต่อไปไปดูเรื่องการงานกันบ้างค่ะ การงานชาวราศีกรกฎ เดือนเมษายนเป็นอย่างไรคะ ไอรินมีความรู้สึกว่าการงานของชาวราศีกรกฎณช่วงเวลานี้นะคะ คุณเหมือนจะต้องเป็นคนที่ เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนคอยช่วยเหลือน้องๆ เป็นพี่ใหญ่อารมณ์ประมาณนี้นะคะ มี The Empress แล้วก็ 6 เหรียญนะ แล้วก็ Page of Wands เหมือนอาจจะมีคนที่แบบอายุน้อยกว่าคุณนะคะ มาขอความช่วยเหลือคุณนะคะ หรือประสบการณ์การทำงานน้อยกว่าคุณนะ มาขอคำแนะนำในการทำงานจากคุณนะคะ ถามว่าลึกๆคุณอยากช่วยไหมนะ มองว่าคุณช่วยได้ แต่อารมณ์เหมือนแบบ ไม่แน่ใจว่า คุณกับคนที่เขามาขอความช่วยเหลือคุณเนี่ย มีประเด็นอะไรกันหรือเปล่านะคะ คุณดูเหมือนแบบลังเลใจว่าจะช่วยดีไหม หรือเขาอาจจะเคยหักหลังคุณหรือเปล่านะคะ คุณก็เลยแบบ รู้สึกเหมือน ไม่ค่อยแบบมีความสุขในการที่จะช่วยเหลือนะคะ แต่มีความรู้สึกว่า มีคนมาขอความช่วยเหลือคุณ และในเรื่องของการงานคุณจะโดดเด่นมากในช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าใครที่แบบ มีลูกค้านะคะ ลูกค้าที่คุณเคยดีลไว้อะไรเงี้ย เหมือนลูกค้าเขาจะบอกต่อนะคะ บอกต่อในเรื่องของการบริการของคุณ การทำงานของคุณ คุณจะมีชื่อเสียงด้านดีในเรื่องของการทำงานนะคะ ต่อไปไปดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงินของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรนะช่วงเวลานี้คะ การเงินนะคะ มีไพ่เดอะซันนะ Queen of Swords นะคะ 7 เหรียญ แล้วก็พระราหู Aquarius นะคะ และก่อนหน้านี้เนาะตัวตนของคุณนะคะ มี King of Pentacles และ Knight of Pentacles ไอรินเห็นพลังงานที่แบบมีเงินเต็มไปหมดเลยของชาวราศีกรกฎอ่ะ เงินไหลมาเทมาเลยนะ ใครที่แบบ เสี่ยงโชคนะคะ <laughs> ขอให้หรือว่าแบบลงทุนอะไรต่างๆ ก็ขอให้โชคดีนะ แต่ว่า ขอให้มีสติในการใช้จ่ายเงินในการลงทุนในโชคลาภต่างๆนะคะ คือไม่อยากให้ทุกคนแบบหมกมุ่นกับเรื่องนี้จนเกินไปนะ แต่มองเห็นว่าการเงินชาวราศีกรกฎณช่วงเวลานี้ดีนะคะ อาจจะมาในรูปแบบของโชคลาภนะคะ หรืออาจจะมาในรูปแบบของการที่คุณทำงานแล้วประสบความสำเร็จจากงานแล้วเงินก็หลั่งไหลเข้ามาหาคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็ มีภาระนะคะ มีในเรื่องของสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบนะ อาจจะเป็นแบบคนในที่คุณอุปการะเลี้ยงดูก็เป็นไปได้นะคะ การเงินดีมากนะ ชาวราศีกรกฎนะช่วงเวลานี้ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูความรักกันนะ ซึ่งความรักเราจะแยกกัน 3 สถานะนะคะ คนโสดอยู่ต่อตรงนี้ ส่วนคนมีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนกับคนมีคู่ชัดเจนอยู่แล้วสามารถคลิกจากลิงก์ time stamp นะคะ แล้วก็คลิกตรงนั้นต่อได้เลยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าคนโสดนะคะเป็นอย่างไรนะช่วงเวลานี้ค่ะ ช่วงเมษายน มีคนเข้ามาไหมคะ ไอรินมีความรู้สึกว่าคนโสดเนี่ย มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยให้มีความรู้สึกดีกระชุ่มกระชวย รู้สึกแบบ ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ แต่ต้องระมัดระวังตัวเองไว้นิดนึงนะ ว่าเขาเนี่ย เหมือนกับ คุยกับเราแบบจริงจังจริงใจหรือเขาคุยกับเราแค่คนเดียวหรือเปล่านะคะ มีโอกาสสูงมากนะที่จะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ถ้าใครที่ ดิวนะคะ หรือว่ารอคอยคนทางไกลนะคะ หรือรอคอยคนต่างชาติต่างภาษานะ มีโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะ เพราะมีไพ่ The Chariot ขึ้น แต่ว่าเหมือนแบบ อาจจะไม่ได้แบบ พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา หรือว่าไม่ได้เปิดใจคุยกันเต็มที่นะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาที่กักกักกันไว้อยู่นะ เพราะว่าสี่เหรียญเห็นไหมคะ เหมือนแบบ ไม่เต็มที่กับความสัมพันธ์ คือไม่เหมือนแบบกักกักไว้ก่อน ขอดูทีเขาก่อนว่าเขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยเปิดเผยตัวตนออกไปนะคะ แต่ถามว่ามีโอกาสไหม ไอรินมองว่ามีโอกาสสูงมากๆเลยที่จะมีคนเข้ามานะคะ ต่อไปนะ เราไปดูในเรื่องของความรัก ของคนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ ขอดูพลังงานภาพรวมนะคะ ของคนที่ความสัมพันธ์ ซับซ้อนณช่วงเวลานี้หน่อยค่ะ เดือนเมษายนพลังงานภาพรวมความรักของ ชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไร คุณเป็นอย่างไรณช่วงเวลานี้คะ คุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆคุณเป็นอย่างไร เขามองว่าคุณเป็นยังไงคะ และคุณจะทำอะไรต่อไป ต่อไปไปดูความสัมพันธ์นะคะ ในฝั่งของเขากันบ้างนะ คู่ของชาวราศีกรกฎค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คู่ของคุณเป็นอย่างไรนะช่วงเวลานี้ เขาคิดอะไรอยู่ ลึกๆเขาเป็นยังไงคะ คุณมองว่าเขาเป็นยังไง และคู่ของคุณจะทำอะไรต่อไป ไอรินมีความรู้สึกว่าคุณทั้งสองคนตอนนี้เหมือนค่อนข้างที่จะนิ่งเฉยใส่กันนะ เหมือนแบบ พยายามรักษาอารมณ์เอาไว้อะจะเลิกกันขาดไหมไม่ขาดนะ แต่จะพูดกันดีไหม เหมือนแบบต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองไม่ได้ผิด ก็เลยทำให้ พูดดีด้วยกันยากนะคะ มาดูกันที่พลังงานภาพรวมความรัก Queen of Pentacles ค่ะ นี่แหละที่บอกว่าเหมือนนิ่งๆใส่กัน ไม่ชวนทะเลาะ แต่ก็ ให้ดีกว่านี้ก็แบบไม่นะ ต่างฝ่ายต่างเงียบขรึมใส่กันนะคะ ใบเงียบใบแบบ ที่ เหมือนแบบ <laughs> จะบอกยังไงดี เนี่ย นะคะ 5ถ้วย 4ถ้วย เห็นไหมคะ 5ถ้วยกับ 4ถ้วย ตัวฝั่งของชาวราศีกรกฎนะ เศร้าเลยอะ <laughs> ผิดหวังเสียใจ ส่วน ตัวชาวราศีกรกฎเอง อันนี้คู่ของคุณนะ อันนี้ฝั่งของคุณค่ะ ชาวราศีกรกฎเอง รู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกเหมือนแบบ ทำอะไรดีๆให้เขาไปหลายรอบละ เคยหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้เขาหลายรอบแล้ว แล้วเขาก็มองข้ามนะคะ ส่วนตัวเขาเองก็แบบเหมือนอยากจะมาทำอะไรดีๆณช่วงเวลานี้นะ ไอรินมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เขาอยากทำอะไรดีๆให้คุณ The Empress อยากดูแลคุณ อยากช่วยเหลือ อยาก ส่งความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ แต่คือเขาก็ไม่แน่ใจในตัวเขาเองเหมือนกัน ว่าเขาเนี่ยควรจะเลือกใครกันแน่ เพราะไอรินมีความรู้สึกว่า คู่ของชาวราศีกรกฎเนี่ยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คู่ของคุณเนี่ยเขามีคนคุย นะคะ มากกว่าหนึ่ง ไม่คุณก็เขาอะที่มีคนคุยมากกว่าหนึ่งเนาะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์แบบ มันไปต่อกันไม่สุดนะคะเนี่ย มีความรู้สึกดีๆให้เขานะ สำหรับชาวราศีกรกฎคุณก็มีให้เขา แต่คุณก็ไม่ได้แบบเต็มที่ 100% น่ะ ยังหยั่งเชิงไว้เหมือนกันนะคะ เขามองว่า คุณเนี่ยอยากกลับไปหาเขาแหละ อยากทำให้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้นนะ เขามองชาวราศีกรกฎแบบนั้น ส่วนตัวคุณเนี่ย คุณมองเขาอะนะคะ ชาวราศีกรกฎมองว่าคู่ของคุณเนี่ย เหมือนแบบกำลัง หาทางออกในชีวิตของตัวเองไม่ได้อะอารมณ์คนแบบ มืดแปดด้านไม่รู้จะทำยังไงนะคะ มาดูสิ่งที่คุณจะทำต่อไปกันค่ะ The Hangman คุณจะทำอะไรต่อไป Four of Swords ค่ะ คู่ของชาวราศีกรกฎจะทำอะไรต่อไป ไอรินมีความรู้สึกว่า ในฝั่งที่ชาวราศีกรกฎจะทำนะ คุณเหมือนหวัง กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มาหลายรอบ แล้วก็ก่อนหน้านี้คุณทำดีมาโดยตลอด แต่คุณอาจจะถูกละเลยหรือเปล่านะคะเนี่ยทำให้คุณเบื่อคุณเซ็ง คุณอยากกลับไปทำอะไรให้มันดีขึ้น แต่เนื่องจากว่าเขาอะ ทิ้งให้คุณ รู้สึกเคว้งคว้างมานาน รอคอยเขามานานแล้วนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะ ลินมีความรู้สึกว่า คุณจะแบบ รู้สึกเหงา แล้วก็ แบบ ค่อนข้างที่จะ เป็นความรู้สึกของคนที่น้อยใจ ถึงขั้นแบบประชดประชันได้เลยนะคะ อันนี้สิ่งที่คุณจะทำคือแบบคุณรอคอยมานานแล้วนะ ทำไมปล่อยคุณทิ้งๆขว้างๆไว้แบบนี้นะคะ คุณเหมือนแบบอยากให้เขามาดูแล อยากให้เขาสนใจใส่ใจมากกว่านี้นะคะ แล้วเขาจะทำอะไรต่อไป ไอรินมีความรู้สึกว่าเขาก็คิดเยอะ เขาก็เครียดเหมือนกันนะคะ เขาพยายามนิ่ง เอาความนิ่งเนี่ยพยายามมาแก้ปัญหานะคะ นี่เลย The Empress นะคะ กับ อาซาเลียนะ มองว่า2แผ่นนี้มีความหมายใกล้เคียงกัน นั่นคือในเรื่องของการเขาอยากจะดูแล เขาอยากจะปกป้องคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะพูดให้เขาเสียใจช้ำใจอะนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ หรืออาจจะเป็นฝั่งเขาที่เขารู้สึกผิด ก่อนหน้านั้นเขาทำไม่ดีกับคุณค่ะ เขาอยากกลับมาแก้ไขปัญหานะ ให้มันดีขึ้นนะคะ เขาอยากมา ซ่อมในส่วนที่ตรงไหนมันซ่อมได้นะ ไอรินมองแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะว่าแผ่นไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีกรกฎสำหรับ คนที่ มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนจ้า Relation นะคะ Relaxation ไพ่อยากบอกให้คุณเนี่ย พักผ่อน บางครั้งคุณอาจจะเครียดจังกังวล คิดมากจนเกินไปกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จนทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำให้คุณเนี่ยเครียดแล้วก็เคร่งขรึมจนเกินไปนะคะ ตัวของคุณกับเขาก็เลยเหมือนแบบบางครั้งไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใหญ่โตนะ แต่มันต่อกันไม่ติด มันไปกันไม่สุดนะคะ Embrace ค่ะ ไพ่อยากให้คุณเนี่ยโอบกอดบอกรักตัวเองนะคะ อะไรที่เคยผิดพลั้งผิดพลาดไปไม่ว่าจะคุณและเขาเนาะ ถ้าให้อภัยกันได้ให้อภัยกันเถอะนะคะ อย่าคิดลบต่อตัวเอง อย่าคิดลบต่อผู้อื่น ทุกสิ่งทุกอย่างสวยงามเสมอนะคะ มองหาสิ่งดีๆรอบตัวคุณแล้วคุณจะเจอนะ และนี่คือพลังงานภาพรวมความรักทั้งหมดของชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกับความรัก เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ เราจะไปต่อกันที่คนมีคู่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ขอดูพลังงานภาพรวมความรักชาวราศีกรกฎหน่อยค่ะ คุณเป็นอย่างไรณช่วงเวลานี้คะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆคุณเป็นยังไง คู่ชาวราศีมองชาวราศีกรกฎว่ายังไง และคุณจะทำอะไรต่อไปค่ะ ไปดูในฝั่งคู่ของคุณกันบ้างนะ คู่ของคุณเป็นอย่างไรณช่วงเวลานี้คะ คู่ของคุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆคู่ของคุณเป็นยังไง คุณมองเขาค่ะ ว่าเป็นยังไง แล้วเขาจะทำอะไรต่อไปคะ ไอรินมีความรู้สึกว่า เหมือน ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ กำลังมีคนอยากได้โอกาสกำลังมีคนอยาก ค่อยเป็นค่อยไปอยากปรับปรุงกันอยู่นะคะ พลังงานภาพรวมคือ6เหรียญในเรื่องของการให้ค่ะ ทั้งอยากให้และอยากได้รับในเวลาเดียวกันนะ ต่างฝ่ายอาจจะเคยทำผิดต่อกันหรือว่า เริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าไม่ได้มีใครเพอร์เฟกต์นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยณช่วงเวลานี้บางครั้งคุณอาจจะเหนื่อยจะท้ออยากจะหันหลังหนีให้กับปัญหานะ8ถ้วยค่ะ หรืออาจจะเป็นไปได้ที่แบบคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วกับการที่ ตัวคุณเองเนี่ย รับสภาพปัจจุบัน คุณต้องการให้คู่ของคุณเนี่ย ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะ คุณต้องการให้เขาเนี่ย เหมือน มองภาพนะคะมองภาพในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถ้าคุณกับเขาจะไปกันได้ไกล ต้องทำให้ดีกว่าเดิมค่ะ ไอรินมีความรู้สึกว่าครั้งนี้คุณไม่ยอมละ คุณพร้อมที่จะ เรียกร้อง <laughs> หรือว่าบอกพูดคุยกับเขาตรงๆนะคะ คุณทั้งสองคนเนี่ย 7ถ้วย ออกในฝั่งจิตใต้สำนึกลึกๆของคุณและความคิดของเขาแปลว่าอะไร เนี่ยแหละ ไอรินมีความรู้สึกว่า คุณกับเขาเนี่ย ต้องการ ให้ต่างฝ่ายต่างปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็ดีมากกว่าเดิม หรือแบบ perfectionist มากกว่าเดิมอะอาจจะเป็นแบบหลายๆด้านหรือด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ คู่ของชาวราศีกรกฎนะ ตอนนี้เขาแฮปปี้กับความสัมพันธ์กับคุณอยู่แล้วค่ะนะคะ มี3ถ้วยกับ6ถ้วย เขามีความสุขดีเขาแฮปปี้ แต่ เขาก็ต้องการเพิ่มเติม คือถามว่าคุณกับเขาใครแฮปปี้มากกว่ากัน แน่นอนเขาอยู่แล้วค่ะ ทั้ง3ถ้วยทั้ง6ไม้เท้าตรงเนี้ย แต่ดูคุณสิ <laughs> นะคะ ดูคุณสิ สิ่งที่คุณเป็นคือแบบ ไม่ได้ ไม่ยอมนะ จะมีความรักกัน แต่คุณได้แค่เนี้ย คุณไม่โอเคนะคะ คุณรู้ว่าตัวเขาเองเนี่ย เขาก็ต้องการ สิ่งที่ดีขึ้นจากคุณเหมือนกัน บางครั้งเขาก็แบบผิดหวังนะคะ ผิดหวังจากตัวของคุณ แต่คุณก็ไม่ได้ว่าแบบ แล้วไงอ่ะ คุณจะต้องยอมทุกอย่าง คุณไม่ยอมนะ ไอรินมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เขารู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง พร้อมที่จะพูดคุย พร้อมที่จะทำอะไรกับเขานะ เขารู้ว่าตอนนี้คุณแบบเหมือนมีแผนการแล้ว ว่าคุณจะทำอะไรต่อไปยังไงนะคะ มาขอดูสิ่งที่คุณจะทำต่อไปนะคะ Page of Wands ขออภัยค่ะ Ace of Wands นะคะ 1ไม้เท้า สิ่งที่คุณจะทำต่อไป และสิ่งที่คู่ของชาวราศีกรกฎจะทำต่อไปค่ะ Knight of Pentacles สิ่งที่ชาวราศีกรกฎจะทำต่อไปนะคะ ในอนาคตนะ อลินมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ยอมมาสักระยะหนึ่งแล้ว และหลังจากนี้ก็จะ ไม่ ถ้าจะเริ่มต้นด้วยกันใหม่ คุณจะบอกข้อเสนอแนะในสิ่งที่คุณต้องการค่ะ นะ คุณแบบจะเด็ดขาดแล้วก็ค่อนข้างที่จะดุดันกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ในอนาคตคุณจะบอกแล้วคุณต้องการอะไรบ้าง 1 2 3 4 จะแก้ไหม จะทำไหม อันนี้ไม่ชอบนะ อันนี้ชอบนะ อันนี้ให้ทำต่อไป อันนี้ไม่ทำนะคะ แล้วเขาล่ะ เขารับฟังคุณหรือเปล่านะคะ ไอรินมองว่าเขา จะปรับให้นะ แต่ปรับให้ทีละนิด ปรับให้ทีละนิด บางครั้งก็ฟัง บางครั้งก็ไม่ฟังนะคะ คือตามอารมณ์ของเขาอะ หรือตามความรู้สึกของเขาอะ คนคนนี้คือ ไอรินมองว่าเขาเน้นอะไรที่แบบมีความสุขอะ ช่วงเนี้ย ถ้าคุณพูดดีกับเขาอะ เขาปรับให้ แต่ถ้าจะมาขู่บังคับเขา คนคนนี้คู่ของชาวราศีกรกฎ ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ขอดูหน่อยค่ะ แผ่นภาพพระพิฆเนศนะ อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีกรกฎสำหรับคนที่มีคู่ชัดเจนอยู่แล้วคะ จอยค่ะ อยากให้คุณ มีความสุขระหว่างการเดินทางความรักในครั้งนี้เนาะ เก็บเกี่ยวความสุขรอบตัวคุณระหว่างการเดินทางคือความรักเนาะ ไม่ใช่ว่าแบบ จะต้อง รักกัน ใน เหมือนแบบตั้งเป้าไปว่า เขาต้องทำตรงนี้ก่อน ต้องทำตรงนี้ก่อน คือบางครั้งตอนเนี้ยมีความสุขอะไรด้วยกันได้ ทำเลยนะคะ อะไรยอมให้กันได้ ทำซะนะคะ protection สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เทวดานางฟ้าอยากบอกคุณว่าคุณไม่ต้องกังวลอะไรเลย ตัดความกังวลทิ้งไปให้หมด คุณจะได้รับการปกป้องการดูแลจากเทพ จากเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชานะคะ ทิ้งความกังวลใจไปให้หมด ไม่ต้องมีความกังวลใจอะไรทั้งสิ้นนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกับความรัก อยากได้อะไรแบบไหนขอพรท่านนะคะ แล้วคุณจะ สำเร็จตามที่คุณต้องการนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกับความรักนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ